ก็คือว่า ปกป้องกษัตริย์หรือปิดกั้นประชาชน ผมคิดว่าคำตอบมันชัดเจนโดยถ้อยคำของกฎหมายตัวนี้อยู่แล้ว ไม่มีคำว่าประชาชนอยู่ใน ตัวบทกฎหมายของมาตรา 112 ไม่มีเลยนะครับก็กษัตริย์ล้วนๆชัดๆแต่ว่าการมีกฎหมายเช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยให้สถาบันกษัตริย์อันเป็นที่รักเคารพยิ่งของเรานะฮะ เข้มแข็งขึ้นมาได้ กลับกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เกิด ผลกระทบต่อสถาบันกษัตริย์อันนี้พูดด้วยความจงรักภักดีนะครับ จะได้รับทราบไว้เพราะว่า คุณดูตัวเลขสิครับมันไม่หยุดนิ่งที่10 20นะครับ ตัวเลขของผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกกล่าวหา ผมคิดว่าน่าจะถึง ถ้าตั้งแต่เรามีมาตรา 112 มาน่าจะถึงหลักพันได้ไหม ผู้ถูกกล่าวหานะฮะ ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้200กว่าแล้ว แค่ปี2ปีที่ผ่านมานี่มัน200ถ้วนๆประมาณนี้นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เรามีกฎหมายฉบับนี้เป็นต้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็ เป็นคนจำนวนไม่น้อยและก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอดเวลา การมีคดี 112 ซึ่งแปลความได้ว่าเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ จะ หมายความว่าอย่างไรครับเมื่อตัวเลขมันเพิ่มขึ้นอันนี้ เชิญชวนท่านลองวินิจฉัยนะครับว่าเป็นเช่นไร แล้วขณะนี้เนี่ย ผู้ที่โดน กล่าวหาตามมาตรา 112 นะครับ มันมีทุกสาขาอาชีพ มีแม้กระทั่งบุคคลที่ใกล้ชิดพระองค์ท่าน เช่น อันนี้ยศใหญ่นะครับพลโท พงษ์พัฒน์ฉายพันธ์ โดน 112 ติดคุกไป30กว่าปี พลโท บุญสืบไพเถื่อนตำรวจน้ำระดับพลโทนะครับอันนี้ก็โดนแล้วนะครับ ไม่พ้น อยู่ในสำนักพระราชวังนะครับ มีอยู่คนหนึ่งผมเจอในคุกเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนิติกรสำนักพระราชวัง โดน 112 ติดคุกครับ คุณลองจินตนาการดูเลยครับว่าเป็นผู้อำนวยการนิติกรแท้ๆของสำนักพระราชวังติดคุกข้อหา 112 เนี่ยนะครับ ออกมาแล้วป่านนี้น่าจะออกนะครับผมเจอกัน ก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับนี่ขนาดผู้อำนวยการนิติกรนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งทนายแบบศูนย์ทนายความนะอานนท์นำพาเนี่ย แปลกไหมครับนักกฎหมาย โดนข้อหา 112 เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจไหมครับหวังว่า อาจารย์ปรีชาอาจารย์สมชาย วันนี้ คงไม่โดนนะครับไม่งั้นเราก็จะครบสูตรเลยว่า นักกฎหมายใหญ่ๆนะฮะ ต้องโดนคดีนี้ด้วยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ไล่ไปจนถึงระดับรากฐานเลยนะครับชาวนา ถูกจับแล้วก็ถูกข้อหา 112 มหัศจรรย์มากเลยนะครับเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่ง ชื่ออะไรผมไม่รู้นะแต่ศูนย์ทนายน่าจะรู้ดีเป็นชาวนาจากศรีสะเกษ เสียชีวิตแต่ผมเจอในคุกนะ แกเดินทางจากศรีสะเกษหลังรัฐประหารมาที่ทำเนียบแล้วก็ไปเขียนคำร้องทุกข์ต่อทำเนียบรัฐบาล เขียนว่ายังไงพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ก็เป็นการร้องทุกข์ธรรมดาโดยความใจของชาวนาจนๆคนหนึ่ง ก็ติดคุก นะครับที่พูดนี่หมายถึงว่าทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะโดนกล่าวหาอย่างง่ายดายมากถูกผิดเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และขณะนี้แนวโน้มเนี่ยจะลงไปถึงขั้น รุ่นแรกนะฮะที่ถูกจับแล้วไม่ได้ประกันตัวนะฮะอายุ 24 25 นะครับผมนี่ 60 แต่ว่า10 ปีที่แล้วผม 40 ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมาที่ 24 25 แล้วก็รุ่นที่2ที่ถูกคุมขังอยู่ 11 คนตอนนี้ อายุ 20 นะครับน่าสนใจไหมครับอายุมันถอยลงนะครับ ล่าสุดตำรวจจับไป2 คน ไปเพ่นพ่านแถว แมคโดนัลล์ไปพับนกไปกินแม็กด้วยนะฮะถูกจับไปครับ อายุ 13 ปี อายุ 13 ปีนะฮะแต่เป็น 13 ปีที่ฉลาดเฉลียวมากเถียงตำรวจไฟแลบเลยนะฮะ จนตำรวจต้องยอมปล่อย นะครับ ชื่อน้องพิงค์นะฮะมันไปถึงอายุ 13 แล้วลองคิดดูสิครับว่า ถัดไปอีกสักเดือนมันจะถึง 14 15 10 ปีก็ไม่แน่นะ มีแล้ว อายุที่ต่ำลงเรื่อยๆ ผมนึกไม่ออกว่ามันจะไปถึงอายุ 4 ขวบ 5 ขวบชั้นอนุบาลได้หรือยัง สำหรับคนที่จะโดน 112 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ อยากจะเรียนให้ทราบว่ามันโดนง่ายมากเลยนะครับในการที่จะ เจอ การ กล่าวหาว่ามีความผิดต่อมาตรา 112 นะครับทีนี้แน่นอนครับตัวบทกฎหมายเนี่ยไปคุ้มครอง พระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน แล้วก็ ปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนอย่างมิต้องสงสัยอีกต่อไปเพราะว่าคนที่โดนดำเนินคดี 112 เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นประชาชนทั้งนั้นนะครับ มีในระดับที่เป็นขุนนางแบบที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ นักการเมืองก็โดนวีระมุสิกพงศ์ การหาเสียงของวีระมุสิกพงศ์ก็โดนนำไปใช้ ในการกล่าวหา 112 ได้เช่นกันนะครับ นักหนังสือพิมพ์ ก็โดน นักวิชาการน่าจะโดนวันนี้ไหมเนี่ย ก็ ยังไม่เจอใช่ไหมนักวิชาการที่โดนไม่แน่ใจ มีแล้วหนึ่งท่านเห็นไหมฮะ ไปหมดแล้วนะฮะ ทุกสาขาอาชีพทุกอายุนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมเรียนให้ทราบว่าไม่ได้ปกป้อง ลองคิดดูนะครับถ้าเรามีกฎหมายคุ้มครองประชาชน ไม่ให้ดูหมิ่น คนที่จะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทราษฎร มีไม่ใช่น้อยนะ หลายคดีด้วยกันนะ เมื่อกี้นี้เมื่อเช้าฟังดูเหมือนร.5ก็ จะหมิ่นประมาทศาลด้วย ทำนองนี้นะฮะ ถึงใช้กับคำว่าอัปรีอะไรอย่างเงี้ยกับศาลนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เห็นได้ว่าไม่มีนะครับเรื่องที่จะมีกฎหมายคุ้มครองเข้าใจว่ามีอยู่คดีหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ที่ราษฎรฟ้องรัชกาลที่7ข้อหาหมิ่นประมาทราษฎร คุณทวัฒน์ฤทธิเดชใช่ไหมครับ เป็นโจทก์ฟ้องรัชกาลที่7ข้อหาหมิ่นประมาทราษฎร อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ตอนนั้นรู้สึกจะปี 2476 ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะ ต้องไปถามอาจารย์ศิโรตม์แกเขียนหนังสือรายงานวิจารณ์เจ้าแล้วมีเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะฮะเป็นการไปใช้สิทธิ์ทาง สภาผู้แทนราษฎรในปี 2476 เพื่อเอาเรื่องที่ รัชกาลที่ 7 หมิ่นประมาทราษฎร แต่สุดท้าย ก็มีการติดต่อประนีประนอมกันเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ยกฟ้องกันไปนะครับนั่นก็เป็นยุคสมัยเข้าใจว่าน่าจะเป็นกรณีเดียวที่ราษฎรฟ้องกษัตริย์นะครับในปี 2476 เพราะฉะนั้นก็มาถึงวันนี้นะ ความทุกข์ยากเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะก็พูดได้ด้วยประการเดียวว่ามาจากตัว บทกฎหมายของ 112 นะฮะ ที่กำลังเกิดขึ้นและมันได้ทำลายล้าง ทุกสาขาวิชาการทุก พื้นที่ของความเป็นประชาธิปไตยไปเรียบร้อย คนที่ถูกจับหรือถูกกล่าวหาอย่าง อาจารย์สุลักษณ์เห็นไหมครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าต่อไปนี้ การพูดถึงประวัติศาสตร์ พูดได้ด้านเดียวเท่านั้น นะครับแม้ว่าระยะหลังเนี่ยศาลจะบอกว่า ไม่คุ้มครองกษัตริย์ปัจจุบันแต่เป็นกษัตริย์ในอดีตพูดได้เพราะเป็นประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ล่าสุดน้องเกตกับอีก น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ถูกกล่าวหาในทำนองที่พูดถึงราชวงศ์จักรี ก็เชื่อมโยงกันไปถึงปัจจุบันได้อันนี้ก็เป็นการที่เห็นนะครับว่ากฎหมาย 112 เนี่ยก็ทำให้การพูดถึงประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย ทำไม่ได้ ตำราเรียนที่เรียนอยู่ก็เป็นตำราเรียนด้านเดียวเนี่ยน้องที่ถูกจับล่าสุดเนี่ยอ้างอิง ข้อมูลที่เป็นด้าน อีกด้านหนึ่งเช่นกรณีของพระเจ้าตากถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอหรือว่าสติฟั่นเฟือนแล้วถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ ไอ้นี่โดนดำเนินคดีถูกกล่าวหาไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีเงื่อนไข อันนี้แหละที่จะพูดถึงว่า112มันมีผลกระทบร้ายแรงประการใดใช่ไหมครับหรือ กรณีของสื่อ นะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการปิดเว็บไซต์ปิดกั้นการมองเห็น ของ คณะราษฎรยกเลิก112นะครับ ไม่สามารถเปิดไปลงนามเพื่อ เสนอต่อสภาในการที่จะแก้ไขกฎหมายยกเลิก112กระทรวงดิจิทัลก็ไปใช้อำนาจ เข้าใจว่าอ้างอิง แนวทางของ ศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าการกระทำของแกนนำคณะราษฎรซึ่งมีลุงมีเพนกวิน อยู่เนี่ยทั้ง3คนนะฮะ เป็นการล้มล้างการปกครองที่ว่าปฏิรูปไม่เท่ากับการลบล้างที่มีการคุยกัน แล้วก็ส่งผลให้ใช้อำนาจไปปิดกั้นมิให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับอันนี้ก็เห็นเลยครับว่ามันได้ไปปิดกั้น เสรีภาพการแสดงความคิดเห็นปิดกั้นการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญ เห็นไหมครับแล้ว เราก็จะได้เห็นว่ามันมีหลายมิติด้วยกันในการปิดกั้น ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็คือการดำเนินคดีแบบเหวี่ยงแหแล้วก็ทำคดีไว้ก่อน และสุดท้ายนะครับมันทำให้ ถูกปิดกั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองนั่นหมายความว่าประเทศนี้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย การปิดกั้นนี้ก็คือการแสดงความคิดเห็นเป็นไปอย่างไม่อิสระและไม่เสรี และด้วยเหตุนี้นะครับ มันทำให้ข้อมูลข่าวสารของกษัตริย์เนี่ย ไหลเวียนไปหมู่ชาวบ้านซึ่งไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับความรู้ความเข้าใจของประชาชนที่มีต่อกษัตริย์ถูกหรือผิดนี่เราตรวจสอบไม่ได้เพราะพูดโดยเปิดเผยไม่ได้ มันก็กลายเป็นข้อมูลที่พูดกันแบบไหลเวียนกันไปนะครับอันนั้นแหละครับที่ทำให้ผมคิดว่าเป็นความเสียหายต่อสถาบันกษัตริย์ ด้วยเช่นกันเพราะ ข้อมูลต่างๆของ กษัตริย์เนี่ยไม่สามารถวิจารณ์ได้อย่างเปิดเผย ลองคิดดูสมมุติว่าเรามีเสรีภาพที่จะพูดถึงสถาบันกษัตริย์ดังเต็มที่นะ เราก็สามารถแก้ข่าวได้ ข่าวนั้นไม่เป็นจริงนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะการแต่งตั้ง ผู้หญิงเป็นคนสูงสุดในตำแหน่ง เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะไม่เกี่ยวอะไรกับที่คุณนินทากันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ความเข้าใจในเรื่อง ของสถาบันดีขึ้น ที่พูดนี่หมายถึงว่าเรากำลังทำให้ สถาบันกษัตริย์มีวิวัฒนาการไปกับระบอบประชาธิปไตยไปกับการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีภาพไปกับสิทธิของราษฎรไปกับการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยของราษฎรทางการเมือง นะครับนี่เป็นสิ่งที่เรานำเสนอเพียงแต่เจตนาเช่นว่านี้เนี่ยถูกตีความไปว่าเป็นการ ล้มล้าง ก็เลยต้องยุติการพูดคุยสำหรับผมไว้นะครับหมดเวลาพอดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องลายเซ็นกับรัฐประหารนะครับมีปีหนึ่งที่การรัฐประหารไม่สำเร็จเพราะไม่มีลายเซ็น คือปี 2524 สมัยพลเอกเปรม พลเอกสันจิตปฏิมาซึ่งกุมกำลังกองทัพได้ 100% นำกำลังทหารยึดอำนาจ ปรากฏว่าพลเอกเปรมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ยได้นำเอาสองพระองค์ท่านคือรัชกาลที่ 9 พระราชินีไปที่โคราช แล้วก็ออกอากาศ ต่อสู้กับคณะรัฐประหารพลเอกสันจิตปฏิมา ก็คือการรัฐประหารที่ไม่สำเร็จพลเอกสันกลายเป็นกบฏนะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งทางประวัติศาสตร์ อันที่สองเราต้องเข้าใจว่าการรัฐประหาร ถูกเรียกว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ รัฐาธิปัตย์อันนี้เป็นที่ชัดเจนก็คือกรณีที่ คณะรัฐประหารเนี่ยต้องได้รับการแต่งตั้ง จากพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นทุกครั้งเมื่อยึดอำนาจปุ๊บก็ต้องไปให้ มีการ แต่งตั้ง คณะรัฐประหารอันนี้ก็ชัดเจนว่าคำว่ารัฐาธิปัตย์ในการรัฐประหารแต่ละครั้งหมายถึง รัฐาธิปัตย์ในระบอบการเมืองการปกครองที่เรียกว่าสมบูรณาสิทธิราชย์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับดังนั้นถ้าจะไม่ให้มีการเซ็นหรืออะไรเกิดขึ้น ในทางการเมืองการปกครองก็ต้องเปลี่ยนระบอบการปกครองนะครับ ถึงจะไปสู่ สิ่งที่คุณปรารถนาได้แต่ต้องเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ในสังคมยุคของ สมบูรณาสิทธิราชย์อยู่นะครับอันนี้เบื้องต้น ผมอยากจะกลับมายืนยันสิ่งที่เสนอไปตอนต้นก็คือว่า112เนี่ยเป็นมหันตภัยต่อประชาชนคนไทยในระบอบประชาธิปไตย เป็นมหันตภัยของการใช้สิทธิเสรีภาพอันพึงมีพึงได้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ตรงนี้ ชัดเจนแม้กระทั่งเป็นมหันตภัยต่อผู้จงรักภักดีด้วยนะครับ เพราะมีสิ่งที่ยืนยันก็คือหนึ่งอากงเนี่ยเป็นคนจงรักภักดีเป็นประสบนิกร 100% ผมคุยกับอากงชัดเจนครับว่า แกจงรักภักดี นะฮะแล้วก็ต้องสิ้นชีวิตด้วยความจงรักภักดีของแกคือมาตรา112นะครับรายละเอียดไม่ขอกล่าวถึงนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ย แม้กระทั่งใบปอของกลุ่มทะลุวังที่ถูกถอนประกัน ก็ถูกถอนประกันเพราะว่าแกไปทำโพลเพื่อเป็นกระจกสะท้อนของสังคมต่อ พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งในการนำสืบ ในชั้นศาลก็ชัดเจนนะครับว่าการทำโพลเช่นนั้นเป็นผลดีมันเหมือนกับการถวายฎีกาต่อองค์พระมหากษัตริย์ให้รับทราบความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเป็นประเพณีสืบทอดกันมาโดยตลอดในความสัมพันธ์ระหว่างราษฎรกับกษัตริย์ แต่เมื่อไปทำเช่นนี้ก็เท่ากับว่าต่อไปนี้เราไม่สามารถรับฟังความเป็นจริงความรู้สึก ของราษฎรที่มีต่อกษัตริย์ได้เลย นะครับอันนี้ก็ชี้เห็นแบบนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องขบวนเสด็จ เด็กๆที่ไปนี่ก็คืออยากจะไป จะชู3 นิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่แต่นั่นเป็นการแสดง ความประสงค์ที่จะเข้าไปรับเสด็จเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าเขา นำป้ายผ้าบอกว่าต้องการไปรับเสด็จ ก็ถูกถอนประกันได้ คือกรณีของ ตะวันตัวตุลานนท์ที่ถูกจับกุมคุมขังแล้วก็ กำลังอดข้าวอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นที่น่า สนใจว่าการอดข้าวครั้งนี้เนี่ยนะ เรากำลังเรียกร้องเศษเสี้ยวความยุติธรรมนะครับ สิ่งที่ตะวันกับพรรคพวกหรือแม้กระทั่งเกตกำลังอดข้าวเนี่ยด้วยความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งนะฮะไม่ต้องพัฒนาความทุกข์ขนาดไหนแต่ว่า เขาเรียกร้องเพียงแค่สิทธิการประกันตัวซึ่งไม่ควรเรียกร้องมันเป็นหน้าที่ที่ศาลจะต้องปฏิบัติต่อราษฎร งานนี้เป็นข้อพิพาทระหว่างราษฎรกับรัฐ แล้วศาลเลือกที่จะไม่ให้ประกันตัวกับราษฎรซึ่งมีข้อพิพาทกับรัฐ ข้อพิพาทนี้คือการแสดงความคิดเห็นแตกต่างไปจากรัฐนะครับ มันทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าศาลกำลัง อยู่ ฝ่ายรัฐแล้วก็ทำหน้าที่รักษาการปกครองของรัฐชนิดนี้ รัฐชนิดนี้เป็นรัฐประชาธิปไตยหรือไม่ คุณก็ได้เห็นปรากฏการณ์ของนักโทษการเมืองในขณะนี้นะครับ สิ่งที่เขาเรียกร้องเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของความยุติธรรมนะครับ ขอกันแค่นี้เอาชีวิต จิตวิญญาณเนี่ยไปสู้กันเลยนะ ซึ่ง เราจะปล่อยให้ เยาวชนนะครับอายุ 20 เนี่ย ได้รับความเจ็บปวดขนาดนี้เพียงเศษเสี้ยวนะครับ ถ้าเขาได้มาเพียงแค่ว่าขอประกันตัวก็ไม่ได้หมายความว่าเราได้ความยุติธรรม 100% ไม่ได้หมายความเรามีเสรีภาพ 100% สิ่งที่เราเรียกร้องเป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นที่เราพูดกันอยู่แล้วนั่งประชุมอยู่แค่นี้ เป็น สัดส่วนที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ถึงขั้นต้องแลกด้วยชีวิตกันนั้นหรือ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มีทั้งไปรษณียบัตรมีทั้งการ์ดให้กำลังใจตะวันแล้วก็เป็นการ์ดส่งไปยังศาล เราส่งไปแล้วนะครับ150ใบไปที่ศาล150ใบไปที่เรือนจำนะครับก็แสวงหาได้นะครับมีจำหน่าย แล้วก็ช่วยกันเขียนนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้ กลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มอะไรเนี่ยก็จะมีคาร์ม็อบเข้าใจว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับเพื่อเรียกร้องการปล่อยตัว นักโทษการเมืองนะครับซึ่งคลย.ก็กำลังขับเคลื่อนในขณะนี้นะครับขอบคุณมากครับ